หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนนางว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ มีกำลังใจที่เราจะเดินไปต่อข้างหน้านะคะ วันนี้ครูเชื่อว่าอุปสรรคและปัญหา มันไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้หรอก แต่วันนี้เราเลือกที่จะรับรู้อย่างไรกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เราได้พบเจอต่างหาก สุขหรือทุกข์เราเป็นคนเลือกด้วยตัวเราเองนะคะ